ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านปอรุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็สองหนุ่มสองมุมสองสไตล์สองค่ายยักษ์ใหญ่ระหว่างโตโยต้ากับอีซูซุประชันเลยนะ ส่งเข้าประกวดเลยสองหนุ่มนี้ นี่นะครับ สภาพรถสวยมาก รถยืนสวยทั้งสองคันเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานใครหารถเข้าไร่เข้าสวนไปต่างจังหวัดผมบอกเลยว่าสองคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่นะครับสองหนุ่มสองมุมสองสไตล์ วันนี้ก็แสงครึ้มๆหน่อยนะครับ แต่สภาพสีจริงได้สวย เริ่มกันเลย เอาคันแรกไทเกอร์ นี่ไทเกอร์เครื่อง ห้า แอล นะครับ ตัวนี้เครื่อง ห้า แอล นะ เครื่อง ห้า แอล ด้านหน้า ด้านหน้า นี่ ด้านหน้า ด้านหน้าจะประมาณนี้ครับ ไทเกอร์ กระจังหน้ามีมาครบไฟตาซ้ายขวามีมาครบ แล้วก็ไฟมุมกันชนหน้ามีมาครบ กระจกมองข้างเป็นกระจกสแตนเลสด้วยนะครับ ชุบโครเมียม กระจกโครเมียมพูดผิดนี่นะครับ กระจกโครเมียมด้วยนะ นี่ จะประมาณนี้ฝั่งด้านหน้าสวย อันนี้ฝั่งด้านขวานะครับ ด้านขวา ด้านขวาของตัวรถจะประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้นะ ด้านขวา สภาพได้เลย ด้านขวา ยางสองสองห้าทับเจ็ดศูนย์ขอบสิบห้าดอกยางเหลือใช้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ เหลือใช้แบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะ ตัวรถบางมาก นี่นะครับ จะประมาณนี้ นี่ สาวกไทเกอร์ชอบความแรงเครื่อง ห้า แอล ห้ามพลาด ตัวนี้ได้เครื่องนะครับ เครื่องเขาได้เลยเครื่อง ห้า แอล power power air เย็นนี่ ประมาณนี้ ด้านท้าย ด้านท้ายนี่ ท้ายจะประมาณนี้นะครับ สภาพด้านท้ายได้นะ สภาพด้านท้ายถือว่าสวยเลย สภาพด้านท้ายนะ กระบะ กระบะมีแม็กไลเนอร์มาด้วยนะครับสำหรับสายขนของบรรทุกสบายเลย หูยึดข้างละสามหูมีมาครบนะครับ มีมาครบเลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวเหมือนลูกค้ามาดูเองเลยนะคันนี้นี่เหมือนลูกค้ามาดูเองเลยนี่ฝาท้ายได้นะครับ สภาพฝาท้ายก็ได้ เปิดปิดได้สบายเลย ง่ายเลย นี่นะครับ คัดซีสภาพคัดซีได้นะครับ คัดซีสวยนะ สภาพคัดซีถือว่าได้เลย คัดซีสวยเลยนะครับ นี่ จะประมาณนี้ อันนี้ฝั่งด้าน ฝั่งด้านซ้าย ด้านซ้ายจะประมาณนี้ ย้อนแสงซะหน่อย สภาพด้านซ้าย นี่ ด้านซ้ายจะประมาณนี้ครับ สภาพด้านซ้าย ประมาณนี้ รถก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ ซับประตูฝั่งซ้าย ซับประตูฝั่งซ้ายได้นะครับ ซับได้เลย นี่ได้เลยนะครับ ตัวซับได้เลย นี่ สภาพภายใน สภาพภายในคอนโซลก็ถือว่าได้นะครับ มีดอกซับมาด้วย นี่ พวงมาลัย ชอบแบบนี้ก็ได้ ไม่ชอบผมให้วงใหม่วงนึงครับ ซื้อคันนี้แถมวงพวงมาลัยด้วยอีกหนึ่งวง นี่ผ้าหลังคา ผ้าหลังคาบังแดดซ้ายขวามีมาครบครับ กระจกบังหลังมีมาครบ ผ้าหลังคาก็ได้อยู่นะ นี่เบาะหุ้มเบาะหนังมาด้วยเป็นเบาะหนังสีดำ นี่จะประมาณนี้ครับ หุ้มเบาะหนังมาด้วยเป็นเบาะหนังสีดำ ที่นั่งข้างหลังแคปก็ได้ครับ นั่งกว้างนั่งสบายดี นี่ ได้นะนี่จะประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ มาดูฝั่งขวากันบ้าง ซับประตูฝั่งขวา นี่ประมาณนี้ครับ ซับประตูฝั่งขวา เครื่อง เป็นเครื่อง ห้า แอล นะครับ นี่ ระบบแอร์ทำงานเปิดปุ๊บแอร์ทำงานเลยนะครับ นี่ รู้เรื่องนะครับคันนี้ ไฟนาฬิกาออกนะครับ ออกปกตินะ ไฟนาฬิกาออกปกติ นี่ แจ้งเตือนขึ้นปกติ ฝาโปร่ง มาเปิดฝาโปร่งดูเครื่องซิดูเครื่องซินี่ เครื่องเป็นเครื่อง ห้า แอล นะครับ ห้า แอล น้ำวนปกตินะครับ เครื่อง ห้า แอล ได้นะสภาพเครื่องเขา แผ่นกันความร้อน แผ่นกันความร้อนมีมาครบนะครับ แก้มข้าง ได้นะครับคานหน้า คือ จะประมาณนี้นะครับคานหน้า ผมชอบเครื่อง ห้า แอล นะ เวลาแซงเร่งสะใจดี ห้า แอล ปลอดภัย ห้ามถอด คำเตือน นะเอาส่งลงแรงเลย เอาลงทีเดียวนะคือเดียว ไปซ่าๆเด้อซ่าๆเราถอยจอดของเขา เดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลยพูดเลย นี่ รถยืนสวยนะครับตัวจริงถือว่ายืนสวยนะคุณนะไฟท้ายก็ออกปกติปั๊บนี่ ไฟออกไฟถอยออกปกตินะครับถือว่ารถยืนสวยมากคันนี้ ใครหาไทเกอร์สักคัน มาปอรุ่งเรืองนี่แหละ หักหล่อขึ้นนะ โอ้โหโอ้โห ดับเลย ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยออกปกตินะครับนี่คันแรกไทเกอร์คันที่สอง สาวกอีซูซุห้ามพลาด สีขาวด้วยนะคันที่ได้มาสีขาวด้วยเครื่องดากอน สองพันห้าร้อย เทอร์โบ นี่ ใครหาดากอนห้ามพลาดด้านหน้า รอบนี้รถสวยทุกคันเลยวะได้เข้ามา นี่ ด้านหน้าจะประมาณนี้ครับสภาพด้านหน้านะ นี่จะประมาณนี้เลย สภาพด้านหน้า ฝั่งด้านขวา ฝั่งด้านขวา สภาพด้านขวาจะประมาณนี้นะครับ ยางดูเต็มนะคันนี้ยางดูเต็มดูสวยเลยดอกยางเหลือใช้ทั้งสี่เส้นนะครับ มายางสองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์ขอบสิบหกนะครับดอกยางก็เหลือใช้นะสภาพสีทั้งคันก็ถือว่าคงความเดิมของเขาบางดี นี่ บางนะครับ นี่ฝั่งด้านขวา จะประมาณนี้ท้าย นี่ฝาท้าย ฝาท้ายมีตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรอยยุบหน่อยหนึ่งนี่นะครับ ตรงนี้นิดเดียวแต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับเขาอะไรเข้าสวน น่าใช้ แม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์มีมาครบนะครับแม็กไลเนอร์มีมาครบเลยคันนี้นี่ มีมาครบเลยนะ แม็กไลเนอร์คัดซี คัดซี คัดซีได้นะครับสภาพคัดซีสวยนะ ได้เลยสภาพคัดซีสวย ฝั่งด้านซ้าย สภาพด้านซ้าย ด้านซ้ายจะประมาณนี้ครับ สภาพด้านซ้าย ฮ้อนแดดเถอะเนาะ ตากแดดอุจุยเลยวะ จะประมาณนี้นะครับด้านซ้าย นี่ ซับประตูฝั่งซ้าย นี่ ซับประตูฝั่งซ้ายประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ ภายใน สภาพภายในถือว่าสะอาดอยู่นะครับคันนี้ได้อยู่นะสภาพภายในถือว่าสะอาดอยู่เกียร์ธรรมดานะครับนี่เกะเกะมีมาครบมีหอดมีหอดทีวีหน่อย นี่ รถคันนี้น่าจะ ติดเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ นี่เพราะดูดูเลยข้างหลัง ติดเครื่องเสียงมาด้วย แต่ก็ยังมีที่นั่งเบาะมาให้นะครับ ที่นั่งมาด้วยนะ มีที่นั่งเบาะมาด้วย ติดเครื่องเสียงมาแล้ว เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะ ช่วงผมซื้อมาลูกน้องเปิดฟังกันตั้ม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 อยู่ นี่ ประมาณนี้ นี่ ซับประตูฝั่งด้านขวา ซับประตูฝั่งด้านขวา จะประมาณนี้นะครับ ตัวไหนไม่เต็มบอกที่ร้านเดี๋ยวที่ร้านจัดการให้เลยครับ ซับไม่สวยฝั่งขวาเดี๋ยวผมหาซับตัวใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวหาตัวใหม่ให้มันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวดูที่ร้านให้ว่าเหลือหรือเปล่า เบาะข้างคนขับ เบาะข้างคนขับได้นะครับ ได้เลยเบาะข้างคนขับ เบาะคนขับ มีรอยขาดครับนิดๆหน่อยๆนะครับ หุ้มได้นะ ตัวนี้หุ้มได้ แต่ยังเป็น เบาะเขาอยู่นี่ บังแดด บังแดดผ้าหลังคา บังแดดซ้ายขวามีมาครบนะครับ กระจกมองหลังมีมาครบ จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เวลาปรับซับดอกซับไฟนาฬิกาขึ้นปกตินะครับ เร่งรอบ นี่นะครับ ขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้นี่ ขึ้นปกติ มาดู เครื่องกันบ้าง เปิดฝาโปร่งเครื่อง อ่า เครื่องเป็นเครื่องฝาทอง สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะ เครื่องฝาทอง ได้นะครับ ไม่ไอไม่ดำเลยนะตัวนี้ได้เลย เครื่อง สองพันห้าร้อย ฝาทอง power นี่ นี่ ค่ากันความร้อน นี่นะครับ นี่ หมุดโลโก้ยังเป็นหมุดดำนะครับยังเป็นหมุดดำอยู่เลย สี่ เจ เอ หนึ่ง อ่ะฝาโปร่งลงแรงเลย ลูกพี่ ช่วงนี้ซื้อรถเข้าเยอะมากนะครับ ซื้อตามใจ เอฟ ซี เลย บางทีถามหาไทเกอร์ ห้า แอล บางทีถามหาดากอน ถามหาโฟบ้าง ถามอะไรบ้าง ตามใจ เอฟ ซี จัดซื้อเข้ามา คัดแต่คันที่สวยมาให้ เอฟ ซี เลยรอบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวหน้าไปลูกพี่ ไปเลย ไปเลย นี่ คันนี้รถยืนสวยนะครับ พอ นี่ ตัวนี้ไฟถอยไม่ออกครับ ข้างหนึ่ง เดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟหลอดไฟให้ นี่นะครับ แล้วแต่เราชอบนะว่าเราจะชอบไทเกอร์หรือว่าชอบรถแบบไหน ลองดูนะครับ นี่ลองดูว่าเราชอบแบบไหน อ่ะ ลงมาเร็วพี่ แจ้งราคาท้ายคลิปแล้ว แจ้งราคาท้ายคลิปแล้ว นี่โจ้เสียงปิดประตูไปเทียนึง อ่ะ ชอบคันไหนว่ากันไทเกอร์กับอีซูซุไทเกอร์เครื่อง ห้า แอล สามร้อย โลจัดส่งให้ฟรีของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย เปลี่ยนให้ฟรี แบตลูกใหม่หนึ่งลูก แปดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง ห้า แอล นะไทเกอร์ สภาพพร้อมใช้ นี่ดากอน เครื่อง สองพันห้า ซี เจ เอ แบตลูกใหม่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนฟรี น้ำมันเกียร์เปลี่ยนฟรี น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนฟรี เอาแบบสังเคราะห์ไปเลย ทั้งสองคันเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ลองดูราคานี้จะโดนใจ เอฟ ซี ไหม หรือว่าไหวเท่าไหร่โทรมาคุยกันนะครับ สามร้อย โลผมจัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีเลย จัดส่งให้ลูกค้าฟรีๆเลย เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะ ว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสาวกโตโยต้าหรือว่าสาวกอีซูซุชอบคันไหนโทรมาคุยกัน เรื่องจัดส่งไม่ใช่ปัญหา สามร้อย โลจัดส่งฟรี หารถเข้าไร่เข้าสวน ออกรถไม่ยางรถเปื้อนนี่ละมาเอากันครับ ระหว่างไทเกอร์ ห้า แอล กับอีซูดากอน ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากและขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณทุกยอดติดตามนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ